นี่ฮะค้างคาวที่โบยบินอย่างที่เห็นในภาพนี่นะครับคือว่าบรรดานักท่องเที่ยวทั้งในพื้นที่และต่างอำเภอครับตลอดจนต่างจังหวัดครับได้พากันเดินทางเข้ามาที่วัดถ้ำเทพนิมิตร บ้านห้วยต้นตุ้มหมู่เก้าตำบลห้วยลานอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา เพื่อที่จะมาดูฝูงค้างคาวฝูงใหญ่ที่พากันมาอาศัยอยู่ที่บริเวณภายในถ้ำวัดเทพนิมิตรแห่งนี้ นับว่า เป็นแสนตัวฮะ โดยสามารถเข้าชมได้นะครับตลอดทั้งวันเลย แล้วก็โดยเฉพาะกลางวันนะครับสามารถเข้าไปดูฝูงค้างคาวที่อาศัยอยู่ภายในถ้ำได้อย่างใกล้ชิดด้วย ส่วนช่วงตอนเย็นครับสามารถชมฝูงค้างคาวจำนวนมาก ที่พากันบินออกจากรูปากถ้ำเพื่อออกหากิน นับว่าเป็นถ้ำค้างคาวนะครับภายในบริเวณถ้ำ เทพนิมิตแห่งนี้เนี่ยถือว่าเป็นถ้ำหนึ่งเดียวที่มีค้างคาวอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก และผู้คนสามารถเข้าดูฝูงค้างคาวที่เข้าไปเกาะกลุ่มรวมตัวกันภายในถ้ำได้อย่างใกล้ชิด และค้างคาวนะครับไม่มีอาการตื่นตระหนกแต่อย่างใด นอกจากนี้แล้วนะครับ บริเวณถ้ำดังกล่าวนั้นยังอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ อันร่มเย็นของต้นไม้และภูเขา ภายในบริเวณวัดถ้ำเทพนิมิตแห่งนี้ คือพระศรีไพร เขมาพิระโตครับซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดถ้ำเทพนิมิตร บ้านห้วยต้นตุ้มหมู่เก้าตำบลห้วยลานอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาเนี่ยท่านบอกว่า ถ้ำที่อยู่ภายในบริเวณวัดถ้ำเทพนิมิตนะฮะ ทางพระอาจารย์และก็เจ้าวาดรูปก่อนก็ได้มาค้นพบ และได้มีการปฏิบัติธรรมจนคณะศรัทธาญาติโยมเนี่ย ที่ตำบลห้วยลานนะครับเลื่อมใส จึงได้มีการนิมนต์ท่านให้จำพรรษาอยู่ที่ถ้ำแห่งนี้แล้วก็ได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นวัดถ้ำเทพนิมิตนะครับ
ชวนคุณผู้ชมดูบรรยากาศภายในถ้ำอะค่ะ คือตอนนี้เขาบอกว่ายังไม่ได้มีการสำรวจอย่างจริงจัง
อืม
เพราะฉะนั้นเขาเปิดเลยสำหรับหน่วยงานไหนค่ะ
ครับ
ที่จะเข้ามาสำรวจเนี่ยได้เลย แต่ว่าหลักๆแล้วเท่าที่เดินสำรวจนะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้ คือในถ้ำก็จะเป็นห้องโถง แล้วก็จะมีช่องแคบๆนะคะต่างๆ ลดหลั่นกันไปนะคะ แต่บางช่วงบางตอนเนี่ยมืดเหมือนกันไม่ลึกเท่าไหร่นะคะ
ครับ
ก็เลยอยากจะให้มีการสำรวจกันเพิ่มเติมด้วยนะคะ มีค้างคาวมาอาศัยอยู่ตลอดทั้งปี แต่ว่าจะเจอมากหน่อยเนี่ย
อ๋อ
ก็ช่วงนี้แหละค่ะ หน้าฝนแล้วก็หน้าร้อน แต่ว่าหน้าหนาวเนี่ยจะไม่ค่อยเจอแล้วค่ะ
อืม โอ้ เนี่ยมหัศจรรย์ธรรมชาตินะฮะ